ด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารกฤติกรสร้อยระยะกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดหนองตะคลองอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญเงินและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารกฤติกรกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประพันธ์ตรีบุปผารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกดำรงเกียรติแก้วกระจ่างกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดหลวงพ่อเขียวอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประพันธ์ตรีบุปผารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญเงินและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกดำรงเกียรติกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกทวีรัตน์รัตนบุรีกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดถ้ำโกบอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญเงินและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกทวีรัตน์กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตรีฉัตรกมลไทยตรงดาบตำรวจจักรพันธ์ทีเขียวดาบตำรวจวิทยาต้นโพ จ่าสิบเอกชลชาติถามาจ่าสิบเอกวรพงษ์บ้งคำจ่าสิบเอกถนอมสิทธิ์สุทธิจ่าสิบเอกสมหวังทัพประเทืองจ่าสิบตรีอภิรักษ์คำมุกสิกจ่าสิบตรีนพรัตน์จันดาแดงสิบเอกอุดัยเกียรตินอกสิบเอกสุรศักดิ์สะแสงสิบเอกธีรพัฒน์พานเงินสิบเอกสุภชัยมาศหนองจอกสิบเอกเกริกเกียรติรัตนอมรวันสิบเอกพัชรพลทูคำมีสิบเอกกฤษดากรถาวรสิบโทชัยนันท์พางามสิบโทอดิศักดิ์ทิศสังสิบโทพิรพัฒน์เจนจบพลทหารพงพิพัฒน์นามธรรมพลทหารวุฒินันท์พงพิมพ์พลทหารวีรศักดิ์ทุรันพลทหารพิภพกันตังกุลพลทหารโชคชัยเนียมแสงอาสาสมัครทหารพรานจิรเดชทัพมะโรงและอาสาสมัครทหารพรานเริงศักดิ์สารจันทร์ที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบสองนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกไพศาลวามไทยสงฆ์สิบเอกจัตราวุธมาประสบพลทหารชาตรีนอกตาจันและพลทหารจักรพัฒน์อันตะโกที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบหกนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกสุทธิศักดิ์สุพรสิบเอกชัชวาลศิลารัตน์สิบเอกอนุพงษ์ดวงพิลาสิบโทเมทัศน์พรหมมีและพลทหารจิรพัฒน์ออมสินที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดไม่ได้ คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ตลอดทั้งวันที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง มีคณะบุคคลประชาชนและนักเรียนเดินทางไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิ ประชาชนจากจังหวัดพังงาพิษณุโลกร้อยเอ็ดพัทลุงผู้แทนมูลนิธิวัดพระศรีมหาอุมาเทวีสำนักงานเทศบาลตำบลภูปอจังหวัดกาฬสินธุ์โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารสโมสรลูกเสืออาสาไทยและเครือข่ายและโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ประดิษฐานหน้าพระโกศพระบรมศพและภาพพระโกศพระบรมศพพระราชทานแก่ผู้ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ประเทศไทยกำลังเดินหน้าเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ได้เร่งพัฒนาเครือข่ายสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า อี วี Station Plus อย่างเต็มรูปแบบค่ะ เพื่อรองรับการเติบโตของรถ อี วี และยกระดับบริการให้เป็นศูนย์กลาง